สวัสดีค่ะ พี่น้องคะพบกับป่วนแก้มป่องอีกเช่นเคยนะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะป่วนกสิพามาชม ความงามนะคะของดอกกระดุมทองนะคะ ทุกคนคะ อยู่บ้านป่วนนะคะ ได้ปลูกไว้นะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนคะดอกสวยมากเลยนะคะ ดอกสวยมากๆเลยนะคะ มี สีเหลืองนะคะ เหลืองแบบเหลืองเข้มเลยนะคะ ปลูกง่ายนะคะ ทุกคนคะใช้ตกแต่งได้สวยงามมากเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ดูใกล้ๆนะคะ ทุกคนค่ะ เขาสิมีความสวยความงามในตัวของเขานะคะ ในตรงนี้นะคะ มันจะสวยแบบสวยมากๆนะคะ ทุกคนค่ะ เรากับพามาชมความงามเนาะค่ะเนาะ ความงามของดอกไม้นะคะ ดอกกระดุมทองนะคะนี่ค่ะ ทุกคนค่ะ นี่เลยนะคะ จะสวยงามมากๆนะคะ ตอนนี้แม่กำลังแบบ ก่ามันอยู่ค่ะทุกคนค่ะ มีแล้วต้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอยู่บ้านป้านะมันสิมีเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าป่วนกะบ่ได้ไปถ่ายเนาะค่ะเนาะเพราะว่าป้าเพิ่นบ่อยู่บ้านค่ะ เพิ่นล็อกบ้านไว้นะคะ ก็เลยพามาเบิ่งนะคะ หนึ่งต้นนะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ สามารถแบบ เอาเป็นพืชประดับตกแต่งนะคะนำบ้านได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ สวยงามมากๆนะคะ ความสวยงามของดอกกระดุมทองนะคะ ดอกน้อยๆนะคะ ทุกคนค่ะ ดอก ดอกบ่ใหญ่อะค่ะ ดอกน้อยๆนึงนะคะ แต่ว่าเขามีความงามนะคะ สีสันของเขาสิเป็นสีเหลืองเข้มแบบโดดเด่นมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ดูได้เลยนะคะ แล้วหนึ่งต้นนะคะ ก็สิมีหลายดอกค่ะนี่ สวยงามมากๆเลยนะคะ สวยๆนะคะ วันนี้พามาชม ความสวยความงามของดอกไม้สักนิดหน่อยนะคะ ก่อนที่สิ กลับไปนครพนมเนาะค่ะเนาะก็พามาเบิ่งเนาะค่ะ นี่เลยนะคะ ใบกะ ใบ ใบจะคล้ายๆใบบักฝรั่งนะคะ ทุกคนค่ะ ใบสาบเสือ ใบของเขาสิคล้ายๆใบสาบเสือนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าจะ มีขนาดใบที่เล็กนะคะ ใบเล็กดอกเล็กนะคะ แต่สวยงามนะคะ ความสวยงามนี่ยกให้เลยนะคะ สีเข้มสวยขนาดนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลยนะคะ มีหนึ่งต้นนะคะ ความสวยงามวันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะกับพามาชมนะคะ ความงามนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านเนาะค่ะเนาะปลูกไว้นะคะ อยู่บ้านนะคะ นี่เลยค่ะเบิ่งไกลๆงามบ่ค่ะทุกคนค่ะ มามาชมความงามของดอกกระดุมทองนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องป่วนแก้มป่องเนี่ยด้วยค่ะทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะ